ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับ
สวัสดีครับ ไฟเย็นพบประชาชนครับเป็นประจำทุกค่ำคืนวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึงประมาณตี
ตีหนึ่ง
1:30นะครับ
เศษๆแล้วแต่อารมณ์อะ
ครับแล้วแต่อารมณ์
ผมคุณทองไฟเย็นครับ
ผมจอมพเย็นครับ
ครับแล้วก็คุณลุงสนามหลวงก็ standby รอเรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้เราก็จะมาพิธีเคลียร์บอลก่อนอ่ะเป็นยังไง
ครับผม ครับ ออกก็เริ่มที่ status ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมเช่นเคยนะครับก็
ครับเชิญครับ
มีเรื่องของวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับวัน จิตรภูมิศักดิ์ก็จะมี กระทู้เกี่ยวกับเรื่องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา
อ้าวนี่ คุณมาพูดเรื่องนี้คุณไม่พูดเรื่องวันฉัตรมงคลอะไรของเขาเหรอ
ว้ายเดี๋ยวก่อนสิ
<laughs> คุณนี่เรียงขั้นตอนไม่ถูกนะเนี่ย
ก็เป็น
คุณไม่ให้ความสำคัญราชสำนักเหรอ
พอแล้ว
เชิญ
ก็เพลงแสงดาวศรัทธาครับอาจารย์สมศักดิ์เจียมบอกว่าบังเอิญไป เขียนคอมเมนต์ในกระทู้ของมิตรสหายท่านหนึ่งเลยเอามาเล่าต่อเป็นเกร็ดว่าเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาเนี่ยของจิตรภูมิศักดิ์ซึ่งครบรอบการตาย50 ปีเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมานะครับเผื่อใครยังไม่เคยทราบคือเคยเล่าตั้งแต่สมัยเล่นเว็บบอร์ดแล้วนะครับก็คือเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาเนี่ยเขาแต่งให้หมายถึงพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับคือพคทนั่นเองครับ
แล้วไอ้พวกกปปสเอาขึ้นไปร้องบนเวทีหมายความว่าไงเนี่ยคุณมีคำอธิบายไหมเนี่ย
เพราะว่า คำว่าดาวในเพลงนะครับไม่ใช่หมายถึงดาวทั่วๆไปในเชิงใช้เป็นสัญลักษณ์
ไม่ใช่สตาร์แบบนั้น
ไม่ใช่ธรรมดาคือไม่ใช่สัญลักษณ์ของความหวังอะไรแต่หมายถึงพคทโดยเฉพาะคือหมายถึงพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยโดยเฉพาะนะลองอ่านเนื้อเพลงแล้วแทนคำในใจว่าดาวดวงน้อยดาวศรัทธาหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยหรือพรรคซึ่งเป็นคำที่คนในขบวนใช้กันคือพรรคนำพรรคเราอะไรประมาณนี้นะครับสมัยยุคพคทนะครับ
อ๋อ ครับ
จะเห็นว่ามันเข้ากันเป๊ะมากๆเพราะว่าจิตนั้นตั้งใจ ให้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าคำว่าพายุฟ้าคลื่นข่มคุกคามเดือนรับยามแผ่นดินมืดมนอะไรคืออยู่ภายใต้ยุคเผด็จการนองเลือดของสฤษดิ์นะครับทุกคนทุกแห่งมีแต่ความมืดมนจากเนื้อเพลงในช่วงนั้นทุกคนทุกแห่งมีแต่ความมืดมนมีเพียงแต่พคทเท่านั้นมีแต่พรรคเท่านั้นที่ยังเป็นความหวังเป็นศรัทธาให้กำลังใจผู้คน
ครับ เพลงนี้ที่ไม่ได้เขียนจากในคุกใช่ไหมเพลงนี้หรือเปล่า
น่าจะใช่
ครับผม
แล้วก็สมัยหนึ่งที่พันธมิตรเล่นเพลงนี้บนเวทีบ่อยๆ หรือคุณจำลองศรีเมืองบอกว่านี่เป็นเพลงโปรดของเขา
นี่จำลองด้วยเหรอ
ผมก็มักจะขำๆทุกทีส่วนคำว่าคนนะครับในเพลงนี้ อันนี้จริงๆก็มี background เหมือนกันคือจิตใช้คำหรือว่าไอเดียนี้หลายครั้งในงานกวีและงานเขียนร้อยแก้วนะครับตั้งแต่ก่อนรัฐประหาร 2,500 เล็กน้อยมันมีความเป็นมาจากการดีเบตหรือกระแสในขบวนการฝ่ายซ้ายคอมมิวนิสต์ระดับสากลที่ตอนนั้นหันมาเน้นเรื่องมนุษย์นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความเปลี่ยนแปลงในโซเวียตนะครับตอนปี 2499 เมื่อครุชชอฟขึ้นสู่อำนาจแน่นอนงานเขียนทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่กวีหรือร้อยกองเวลาเขียนออกไปแล้วมันหลุดจากความตั้งใจของเจ้าของงานภาษาวิชาการเรียก
ครับผม
authorial และคนอ่านสามารถเอาไปใช้ในความหมายอื่นที่อาจจะไม่เหมือนกับความตั้งใจของเจ้าของงานเลยก็ได้
ครับ
เรื่องนี้เป็นประเด็นดีเบตใหญ่ในวงวิชาการหลายสาขาแล้วก็มีการเขียนแปลคำต่างๆในเพลงนี้หมายถึงพกทในส่วนไหนบ้างอะไรประมาณนั้นติดตามอ่านกันได้ใน
อืม
Facebook ของแกนะครับแล้วก็ แจ้งข่าวต่อจากวันจิตภูมิศักดิ์ <laughs> ผมจะเรียกเป็นวันจิตมงคลแล้วใช่ไหม
อ๋อมีข้อมูลเพิ่มมานิดนึงฮะ
เรื่องของ
เรื่องของจิตภูมิศักดิ์อ่ะได้บันทึกไว้ด้วยตัวเองในหนังสือเขียนเนื้อเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาเป็น
ฮะ เป็น
สมุดจดเพลงไม่ใช่เป็นหนังสือเพลงเป็นสมุดจดอาจจะเป็นสมุดจดบันทึกไดอารี่อะไรประมาณนี้ฮะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วก็ถูกถ่ายทอดออกมาเป็น เนื้อเพลงในหนังสือของเรื่องความใฝ่ฝันแสนงาม
ครับผม
แล้วก็วันนี้อาจารย์สมศักดิ์
เดี๋ยวมีข่าวเรื่องที่เป็นประเด็นใหญ่ของช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี่
ครับ คือ
จากหน้าเฟซ
พี่สมศักดิ์แกเขียนพูดถึงจ่านิวแม่จ่านิวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วครับ
ว่าไงครับว่าไงครับ
ก็ลองมาฟังกันนะก็
ครับ
โพสต์แรกก็คือการแจ้งข่าวศาลทหารอนุมัติหมายจับแม่จานิวข้อหา112นะครับ อาจารย์บอกว่าทั้งตกใจและโกรธมากๆนะครับพยายามจะไม่เขียนคำด่าหยาบๆอันนี้รอยืนยันชัวร์ๆครับคือเท่าที่รู้กันขณะนี้ข้อกล่าวหาของตำรวจคือมีคนคนหนึ่งคุณบุรินทร์อินตินเนี่ยส่งข้อความที่ตำรวจบอกว่าหมิ่นมาถึงแม่ของจานิวนะครับตัวคุณแม่ของจานิวไม่ได้เขียนตอบโต้หรือเขียนใดๆอย่างอื่นอะไร ตำรวจหาว่าการไม่ได้ทำอะไรเลยนี้คือมีคนส่งข้อความหมิ่นมาแล้วไม่ห้ามไม่ตำหนิหรือไม่อะไรเลยเนี่ยคือการทำผิด112ของแม่จานิวนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาของนักศึกษารามที่ว่าเรียกร้องให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของจานิวนะครับหลังจากไปเคลื่อนไหวหลายกิจกรรมแล้วก็ตำรวจกับทหารไม่สามารถหากฎหมายมาเล่นได้นะครับแล้วก็ ทีนี้เพิ่มเติมข้อมูลนะครับของทางคุณแม่จานิวนะครับ ต้องเลี้ยงลูกอีก3คนนะครับลูกสาวที่เป็นน้องสาวของจานิวอีก 3คนแล้วก็
จานิวยังเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
ยังเรียนอยู่ทุกคนครับจานิวก็เรียนอยู่ม.ธรรมศาสตร์ครับก็
โอ้ อืม
ตัวแม่ของจานิวเนี่ยเป็นแม่บ้านที่ต้องหาเลี้ยงลูกสาวอีก3คนด้วยแล้วก็มีภาระอีกอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงคุณยายของจานิวก็คือคุณยายมีโรคประจำตัวแล้วก็ต้องเลี้ยงดูดูแลแต่ว่าถูกจับไปขังนะครับการยัดมาตรา112เพื่อทำลายการเคลื่อนไหวของจานิวนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ เป็นเรื่องค่อนข้างน่าเศร้านะครับ คุณแม่ของจานิวนะคุณพัฒนรีชาญกิจนะครับเป็นผู้หญิงม่ายนะครับสามีซึ่งคือคุณพ่อของจานิวเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อตอนประมาณปี 2554 มีลูก4คนจานิวเป็นลูกคนโตแล้วเป็นลูกชายคนเดียวนะครับที่เหลืออยู่ทั้งหมดเป็นลูกผู้หญิงนะครับแล้วก็มียายคือแม่ของจานิวอีกคนนะครับดังนั้นคุณพัฒนารีหรือว่าคุณแม่จานิวเนี่ยจึงเป็นคนหารายได้เลี้ยงดูลูกๆและยายเป็นหลักของครอบครัวนะครับจานิวเป็นลูกคนโตก็ยังเรียนไม่จบนะครับก็กำลังเรียนอยู่
อื ม
ถามทุกคนที่ยังมีใจเป็นคนว่าผู้หญิงแบบนี้จะหนีประกันหรือไม่สมควรให้ประกันตัวหรือไม่ต้องพูดว่าข้อกล่าวหามันอีเดียตขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นโพสต์ของอาจารย์
ครับ ยังไงเขาต้องอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่แล้วเขาจะหนีไปไหน
ครับ ใช่ครับ2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับอาจารย์สมศักดิ์บอกแนะนำไอเดียกิจกรรมดีๆครับให้จานิวกับ activist ชวนกันปั่นจักรยานเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวแม่จานิวครับ
นี่ต้องไปบอกคุณแป๊ะบางสนาน
ชื่ อกิจกรรมว่า
ออกมานำ
Bike for Mom
เข้าท่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
จากมิตรสหายท่านหนึ่งนะครับมีเสนอมานะครับ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย ชงเลยชงเลยปาจอมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้น status เลย
แล้วก็เป็นโพสต์สุดท้ายของวันนี้ของอาจารย์สมศักดิ์ก็เป็นเรื่องหลักฐานของที่ตำรวจกล่าวหานะครับแม่จานิวนะครับก็มีข้อความ คือคำที่แม่จานิวถูกกล่าวหาว่าหมิ่นเนี่ย แค่คำว่าจ้าคำเดียวนะครับเพราะว่าเขาเอาหลังไมค์ซึ่งไม่รู้ว่าได้มาอย่างถูกกฎหมายอะไรยังไงหรือว่าหลักฐานนี้ได้มาโดยแต่ปานใดแล้วมันหมิ่นยังไงก็ไม่มีใครรู้นะครับปรากฏว่า กลายเป็นส่งข้อความมาหลังไมค์ของคุณแม่จานิวนะครับตามคำอ้างของตำรวจครับ
ครับ
ส่งมาประมาณ3ข้อความ แล้วก็แม่จานิวก็ไม่ได้อะไรตอบว่าจ้า
จ้า
คือคำในข้อความที่มีโชว์เนี่ยคือว่า ส่งแบบนี้ไม่ว่าผมนะครับอะไรประมาณนี้คุยแบบนี้ไม่ว่าผมนะครับแล้วก็จ้า ก็คือจะทำอะไรก็ทำไปเถอะมันความหมายแบบนั้นแต่ว่าตำรวจไปตีความว่าจ้านี่คือ คุณเห็นดีเห็นงามคุณยินยอมยอมรับคุณสนับสนุนซึ่งจริงๆแล้วตรงกันข้ามมันคนละความหมายกันนะครับเพราะว่า
อ๋อ
จริงๆมันก็ผิดตั้งแต่เขาไป คุยกันในช่องแชท2คนเนี่ยมันไม่ได้ออกสู่สาธารณะถูกไหม
ครับ
แล้วมันจะไปหมิ่นได้ที่ใครแล้วคุณไปเอาหลักฐานแบบนี้มาได้ยังไง
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องตั้งแต่แรกครับ ตั้งแต่เอาพลเรือนไปขึ้นศาลทหารด้วยนะครับก็
ครับผม ครับผมครับผมอ๋อ
โอเคก็
ก็ ลงสนามหลวง
คร่าวๆของเรื่อง
ก็รอละ
แม่ของจานิวก็เดี๋ยวยังไงให้ลุงสนามหลวงมา
มาขยายความคือว่า
ขยายความอีกทีหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็เราลองมาสัมภาษณ์ลุงสนามหลวงกันนะครับฟัง status อาจารย์สมศักดิ์กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวติดต่อลุงสนามหลวงสักครู่นะครับ
ผมติดต่อแป๊บนึง
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
อ๋อได้ชัดไหมครับชัดไหมครับวันนี้ชัดไหมครับ
ก็ชัดเจนดี
โอเคโอเคครับ
ชัดกว่ากูเอาไม่ใช่
ไอ้ก็ไม่ใช่
เอ๊ะวันนี้ทองแดงมันไปไหนวะเนี่ย
เอ้ยทองแดงกูก็
อ๋อมันไปฉลองฉัตรมงคล
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
อ่ะทักทายพระสงฆ์นิกรหน่อย
ทักทายคนนะครับ
พี่น้องประชาชนที่ต้องเคารพกูทั้งหลาย
มาอีกแล้ว
ไปก็
ที่ผ่านมาวันฉัตรมงคล ข้าพเจ้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะไม่ได้โผล่หัวออกมาพบประสบนิกร แต่ใจเราถึงกัน ใจถึงใจ ขอให้ทุกคนสบายใจได้ ตราบใดที่บ้านเมืองยังไม่สงบ ตราบนั้นข้าพเจ้าก็จะไม่สวรรคต
เฮ้ย
เรียบร้อยเมื่อไหร่ค่อยสวรรคต
บังคับได้ด้วยเหรอ
เสื้อแดงมันบอกว่า ในหลวงสวรรคตเมื่อไหร่มันจะลุกขึ้นสู้ ตอนนั้นพวกมึงตายกันหมดแล้วบอกให้รู้ด้วย
เอาเขาขู่ไว้นะวันมึงตายกูจะใส่เสื้อแดงไม่ได้ยินเลย
นะ ไม่มีทางหรอก
โดนจับเข้าคุกหมดแล้วครับผมว่า
ถึงกูจะตายกูก็ไม่ประกาศเว้ย
ใส่เสื้อแดงก็หาว่าแช่ง
เพราะฉะนั้นจำไว้ด้วยนะ ถ้าประกาศว่าข้าพเจ้าสวรรคตเมื่อไหร่ แสดงว่าศัตรูข้าพเจ้า ตายหมดแล้ว
อ้าว
จึงประกาศให้เป็นที่ทราบทั่วกัน
ใช่
ถ้าไม่พร้อมคุณจะประกาศทำไมเห็นกูเป็นใครฮะ
โอ้ย
อยู่มา70 ปีก่อนมึงเกิดอีก ไอเด็กเมื่อวันซืนปะโกปะปาปะปารอในหลวงตายขอโทษ
ครับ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 
มึงก็ตายก่อนกูแน่ๆ
พูดว่ากษัตริย์ตายไม่ได้แล้วมันผิดนะ
ไม่ได้
ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
ขนาดพูดว่าจ้ายังผิดเลย
การพูดว่ามนุษย์คนหนึ่งจะเสียชีวิตเป็นการผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
กูเป็นมนุษย์ตรงไหนวะ มึงดูยังไง เห็นกูแช่ฟอร์มาลีนคิดว่ากูตายอ่ะ พอดีกูแช่น้ำเล่นๆกันมันเหม็นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันฉัตรมงคลเนี่ย ข้าพเจ้าต้องอธิบายให้เด็กๆฟังว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ครองราชย์วันฉัตรมงคลนะอย่าเข้าใจผิด ฉัตรมงคลเนี่ยก็คือการฉลองความเป็นมงคลของฉัตรคือบรมราชาภิเษก
ครับ อ๋อ
ตอนเสด็จพี่ที่ข้าพเจ้ายิงมันทิ้งเนี่ย มันไม่ได้มีฉัตรมงคลนะ
เฮ้
เพราะมันยังเด็ก
ย
ฉัตรมงคลไม่ใช่ทำง่ายๆนะ ฉัตรมงคลต้องมาหัดท่องภาษาบาลีสันสกฤตภาษาอินโดนีเซียเนี่ย
โอ้
ท่องแล้วท่องอีกนะ
ครับ
เพราะว่าเราต้องเชิญเทวดา333องค์เทพเจ้า
ถึงกับชุมนุมเทวดาเลยเหรอ
ชุมนุมต้อง format เสร็จอัพโหลดดาวน์โหลด ไม่รู้กี่กิกะไบต์เอาเทเลไบต์2เทเลแบงค์10 อัน กว่าจะดาวน์โหลดเสร็จนะ
เอาตังค์ที่ไหนไปจ้างเทวดานั่งหนาเนี่ย
เอาทั้งแห่ทั้งตะข่ายทั้งอะไร ใครไม่มา ก็เอามาตรา14ไปจับมันมา
ครับคุณลุงครับเดี๋ยวนี้ก็ไปเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลนิดนึงวันนี้ก็สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ก็ฉลองแชมป์ไปละผมยังไม่ได้ไปดูภาพนะแต่ได้ยินข่าวมาว่า ริบบิ้นติดถ้วยพรีเมียร์ลีกเป็นสีเหลืองเฮ้ยทั้งที่จริงๆแล้วสีประจำสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คือสีน้ำเงิน ความจริงมันจะต้องถ้าสีประจำของสมาคมฟุตบอลอังกฤษเขาอาจจะใช้สัญลักษณ์สีแดงสีขาวอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้
เลยฮะ
สีเหลืองตรงกับวันจันทร์พระราชสมภพ แล้วไอ้คำว่าคิงมันแปลว่าอะไรไม่รู้ภาษาไง คิงพาวเวอร์
อ่ะคุณลุงอธิบายเรื่องไอ้ความเป็นมาของKing Power แล้วก็ background ของเจ้าสัววิชัยประธานสโมสรเนี่ยไปไงมาไงไปทำมาหากินอะไรไปซื้อสโมสรได้
เขาก็มีเงินก็ไปซื้อก็ธรรมดา
ทักษิณยังซื้อได้
ซื้อได้คือคนไทยเก่ง
มีคนมาเหน็บบอกว่าเจ้าสัววิชัยฉลาดเขาซื้อแล้วได้แชมป์ไม่เหมือนคนบางคนซื้อแล้วขายเอากำไร
ฮะ
เขาเหน็บไปแมนซิตี้อ่ะ
แล้วไอ้สนธิลิ้มมันฉลาดซื้อแล้วขาดทุน
<laughs> อันนั้นซื้อทีวี
ไอ้พระเจ้าอยู่หัวฉลาดให้ไอ้ปีไปซื้อไอทีวีซื้อแล้วขาดทุนเจ๊งไปเลขขาย ฉลาดชิบหายพอเขามาซื้อมันไปยึดเขาคืนว่ะ คือคนแบบนี้ก็มีนะ ผมว่าคุณวิชัยเนี่ยไม่ได้ฉลาดพอหรอก สู้ในหลวงไม่ได้ ในหลวงแม่งเอาศาลไปตัดสินล้มละลายแล้วยึดเขาเลยไอทีวีฮะแล้วก็มาให้น้องไอ้สุทธิชัยหยุ่น อันนี้โคตรฉลาดเลยไม่ต้องซื้อนะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยเอาเงินสรรพสามิต 2,000 กว่าล้าน ปกติไอทีวีต้องจ่ายให้รัฐ ปีละ 1,000 ล้าน พอในหลวงให้ลูกน้องไปยึดมาเนี่ย ไม่ต้องจ่าย 1,000 ล้านครับแถมให้อีก 2,000 ล้าน ไปกับประชาชนขาดทุนไป 3,000 ล้านนี่แหละคือพระราชกรณียกิจ
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือคนไทยเขาเก่ง คือผมเรียนตรงๆนะผมก็ไม่รู้จักคุณวิชัยอะไรนี่หรอกนะ
ครับ
คงจะเป็นเด็กรุ่นน้องผมนะผมไม่รู้จักนะ คือหลายๆคนแม้แต่คุณเนวินซึ่งขอโทษเสื้อแดงอาจจะไม่ชอบนะแต่เขาเป็นคนเก่งคุณบรรหารบางคนก็ไม่ชอบ แต่บางคนก็ชอบเขามีความสามารถ บางคนตระกูลอัศวเหมบางคนนะคนเขาก็ชมว่าเก่ง อย่างน้อยๆเนี่ย เขาก็ยังมีความสามารถ คือเอาพระไปให้กำลังใจแล้วท่านเจ้าคุณธงชัย
ครับ
ก็พูดดีนะ
ครับ
บอกว่าไม่ได้เป็นเพราะเวทมนต์หรอกเป็นเพราะว่าเขามีสมาธิเขาตั้งสติเขาสามัคคีกันแล้วเจ้าสัวก็เป็นกันเอง
เออ แล้วไปเจิมป้ายสโมสรเขาทำไม
ก็ไปเจิมคือคนเรามันอยู่ที่สมาธิอยู่ที่กำลังใจนะ
อ๋อ
อย่างคนเป็นมะเร็งเนี่ยคุณบอกไม่เป็นไรหรอกมันก็อยู่ไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
พอบอกว่าเป็นสมมติว่าตรวจผิดไปเอาฟิล์มผิดมานะไอ้คนที่ไม่เป็นเสือกบอกว่ามันเป็น พรุ่งนี้เช้ามันตายแล้วว่ะ
ตอมใจตายก่อน
มันตอมใจมันเซ็งอ่ะ
ครับ
เอาง่ายๆเวลาคุณรู้ข่าวร้ายบางคนตายไปตั้งนานคุณเพิ่งมารู้ตกใจ
ครับ
ขอโทษนะครับอันนี้ บางคนหัวล้านเนี่ยนะ คนหัวล้านจะมีความทุกข์ต่อเมื่อส่องกระจก
ไปว่ารอหกเขาทำไม
ถ้าคุณไม่ส่องกระจกคุณก็ไม่เห็นว่าหัวคุณล้านใช่ไหมเพราะนั้นวิธีแก้ปัญหาหัวล้านคือที่บ้านอย่ามีกระจกจบ
<laughs>
ถ้าคุณไม่เห็นกระจกคุณก็ไม่รู้ว่าตัวเองล้านก็อยู่ไปเรื่อยๆเห็นทีไรไอ้ห่าเอ้ยใครว่าหัวล้านกูเองนี่หว่า
เออ
เพราะนั้นบางทีมันเป็นเรื่องขวัญกำลังใจมันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นระเบียบวินัยสมาธิ
ครับ
คือคนเราเนี่ยนะ เวลาทำกิจการทั้งหลายแหล่เนี่ย ต้องทำโดยที่ไม่คิดถึงตัวเองให้มันมากนัก ถ้าเราคิดถึงตัวเองมากๆมือมันจะสั่น อย่างน้องเมย์ไปตีแบบนี้คิดถึงแต่ในหลวงนี่มือสั่นเลยแพ้เลยไม่ได้เป็นวางอันดับหนึ่ง
เอเอ
คือทำอะไรเนี่ยอย่าไปคิดถึงตัวเองครับ
ครับผม
ทำให้ดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปคิดว่าเดี๋ยวได้ที่หนึ่งจะต้องไปชูรูปในหลวงเหนื่อยชิบหายเลยไม่ต้องไปคิด ทำให้ดีที่สุดครับทำเพื่อคนอื่น แต่ถ้าคุณคิดถึงตัวคุณเองคุณจะเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเสียหน้าใครเขาจะว่ากู อย่าไปคิดถึงตัวเองให้มันมากครับคิดให้น้อยๆคิดถึงแต่สิ่งที่เราทำเขาเรียกว่ามีสมาธิเลสเตอร์ซิตี้เหมือนกันครับไม่ต้องไปกลัวทำให้ดีที่สุดออกมาดีเอง
ครับ ครับคุณลุงครับมันมีข้อมูลมาอีกนิดนึงฮะรู้สึกว่า
ให้กำลังใจกัน
King Power เนี่ยจะมีคุณหญิงศศิมาศรีวิกรม บริหารศรีวิกรบริหารหุ้นด้วยในส่วนของหุ้นของ สำนักงานทรัพย์สิน
คือมันเป็นอย่างนี้ครับมันเนื่องจากว่า เรียนตรงๆนะในประเทศนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าคุณเป็นนายทุนระดับหมื่นล้านพันล้านคุณก็ต้องเข้าหาเจ้า ทักษิณเองใครต่อใครก็ต้องเข้าหาเจ้าบางครั้งก็เข้าหาทหาร บางคนชอบยกตัวอย่างว่าเข้ารสช.มันต้องเข้าหมดอะไร เพราะว่าประเทศนี้มันเป็นประเทศเผด็จการนะครับพี่น้องครับ มันเป็นเผด็จการมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่มีพระเจ้าอยู่หัวองค์นี้ไปยิงพี่ชายเนี่ยมันเป็นเผด็จการมาตั้งแต่ 2490 แล้ว ตั้งแต่มีองคมนตรีแล้วนะครับ เพราะนั้น 2540 มันก็เป็นเผด็จการไม่ใช่ไม่เป็นนะแต่มันซ่อนรูป
อ๋อ
มันเป็นเผด็จการที่เนียนน่ะ
เนียน
พอแม่เจนีไปพูดคำว่าจ้ามาโอ้ยเขาเนียนคุณไปบอกจ้าได้ยังไง ทำไมจะไม่จ้าไอ้คสช.ออกมาใช่ไหมในหลวงแตกต่างพวกเองแล้วว่ามันจ้าแล้วอะ คำว่าจ้าเนี่ยคือ ยุคสมัยนี้ กษัตริย์เขาอยู่ได้ด้วยอะไรครับ อยู่ได้ด้วยความบริสุทธิ์ใช่ไหมกูไม่รู้กูป่วยกูอยู่ในการเมืองนะมึงอย่าด่าพ่อกูนะ คือยกย่องเป็นอรหันต์เป็นพ่อ อรหันต์พ่อแม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพุทธเจ้าตรัสว่า พระอรหันต์ของลูกก็คือพ่อแม่คือพ่อแม่รักเราแบบไม่ได้คิดอะไร แต่ในหลวงไม่ได้ต้องไปว่าหมามันจับติดคุกนะ
ครับ
พูดคำว่าจ้าคำเดียวก็ติดคุก แล้วที่อาจารย์ดร.สมจักรเจียมแนะนำให้จ่านิวไป ใบฟอร์มอมเนี่ยนะ
Bye for mom เออเออ
ขอนิมนต์นะอย่าทำเด็ดขาด มึงโดน112 2เด้งนะ เพราะไอ้คนใบนี่เสียโอ
เออ
112คุ้มครองใช่ไหม
เออ
และไอ้มอมที่อมเพชรเนี่ยนะ
เออ
112ก็คุ้มครองอีก
เออ
แล้วหมอหยองคนคิดเหรอครับ
ฮะหมอหยองคนคิดอันนั้นตายไปแล้ว ขนาดคนคิดยังตายเลยไอ้คนทำจะไม่ตายเหรอ
ไม่ใช่มันสวนทางกันที่ว่าถ้าเป็นเคส Bye for mom ของจ่านิวเนี่ยคือทั้งลูกทั้งแม่โดน <laughs> จอ112ทั้งคู่เลย
ใช่ ใบฟอร์มัมปั่นเพื่อแม่ แย่พระอมเพชรเนี่ยนะ คุณอย่าเด็ดขาดอย่าล้อเลียนนะครับ คุณต้องเข้าใจว่ากษัตริย์องค์อื่นเนี่ย
ที่ลุงเรียกมามันก็ล้อเลียน
แม้แต่พระเจ้าเอกผมไม่ล้อผมด่าเว้ย
อ้าว
ผมไม่ได้ล้อเขาไม่ใช่เพื่อนผมนะ
เฮ้ย
คุณจะมาดูถูกผมหาว่าผมเป็นเพื่อนกษัตริย์ไม่ใช่นะ กษัตริย์สมัยก่อนเขาเล่นจำอวดเขายังไม่ว่าเลย
อืม
ไอ้กษัตริย์องค์นี้พูดถักเพราะมันอ่อนครับ มันอ่อนแอแล้วมันรักษาภาพเปราะซึ่งตามที่เขาถามว่าเฮ้ย ภูมิพล เมื่อไหร่มันจะเลือกตั้งว่าภูมิพลฮะ ตอบเขาไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ไอ้การจับเป็นหน้าที่คสช.ครับ ยังไงคุณไปเป็นคสช.คุณก็ต้องจับ
อืม
จับนิดจับหน่อยถ้าจับ116มันจะเสียคสช.เอง มึงเป็นใครวะว่าไม่ได้เหรอ เอายัดให้กษัตริย์แล้วกันมึงด่ากษัตริย์
อ๋อ
คสช.เนี่ยมันต้องการให้ประชาชนชนกับกษัตริย์นะครับ ยังไงไงก็ต้อง112เพราะถ้า116มันชนเองใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
คนจงรักภักดีไอ้การที่คสช.จงรักภักดีเรื่อยมันทำให้กษัตริย์เนี่ยแย่ลงแย่ลงครับ
แล้วทำไมต้องไปเล่นที่แม่จ่านิวแล้วแม่จ่านิวก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรหรือว่าไม่ได้ เขาเรียกว่าแทบจะ
เขาจะจับเป็นตัวเชื่อมเขาไม่ได้เล่นแม่จะนิวหรอก เขาจะเป็นประเภทว่า
เบรกไม่ให้จ่านิวเคลื่อ่น
ชิ งไปที่อื่น ข้อที่หนึ่งเบรกข้อที่สองจะนิว เองมึงเป็นเด็กนะมึงไม่กลัวใช่ไหมจับแม่มึงถ้ามึงไม่กลัวลูกอกตัญญูนะมึงทำให้แม่มึงโดนจับ
อ๋อใช่ใช่ผมเห็นพวกฝ่ายขวารักในหลวงอะไรเข้ามาพูดเนี่ยเป็นไงจ่านิวทำให้แม่มึงโดนจับ
ใช่ ทำให้แม่โดนจับก็เหมือน
ผมก็เลยบอกว่า แล้วใครเป็นคนไปจับวะ
ช่างมาดิถ้ามึงไม่รักในหลวง112มันบอกว่า12มึงจะต่อต้านทำไมมึงก็จะไปด่าในหลวงดิ ไม่ด่าหลวงแล้วมึงตายไหม
อ๋อ
ก็ไม่ตายใช่ไหมแต่ในหลวงตาย
อ๋อ
ตรงนั้นมันเป็นหน้าที่ของมันครับ ต้องยอมรับความจริงนะว่าคสช.มันอยู่ได้เพราะในหลวงนะ
อืม
ในหลวงก็อยู่ได้เพราะมัน
ครับ
ในหลวงใช้คสช.ใช้ทหารในการปราบ แล้วความเน่าทั้งหลายแหล่ในหลวงก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารรับไปทั้งหมด
อยากสำนวนนะครับ
สมัยสฤษดิ์คนก็ด่าสฤษดิ์ด่าถนอม ด่านรงค์
ครับ
ครับ
ด่ารสช.แต่คนที่สร้างเรื่องทั้งหมดคือในหลวงครับ
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าในหลวงมึงแต่งตั้งไอ้ที่ชนะเลือกตั้งณรงค์วงศ์วานที่เขาบอกแบ็คลิสแบ็คลิสมันเกี่ยวอะไรวะแบ็คลิส อเมริกามันแบ็คลิสคุณณรงค์มันก็ให้เป็นดิไอ้ณรงค์หัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมไง
ครับ
แต่ในหลวงก็หลอกสุจินดาให้มาเป็นแล้วก็ล้มมัน เพราะฉะนั้นไอ้ทั้งหลายทั้งปวงนะ ปัญหาหนึ่งตอนนี้นะ ใช้คสช.เต็มที่ไอ้ประยุทธ์มึงลุยไปเลยลุยไปเลย
จับใครไม่ต้องสนใช่ไหม
ลุยเต็มที่ จับไปเลยครับไอ้ประยุทธ์มันก็ฉลาด มึงให้กูจับบ่อยๆแล้วมึงด่ากูนี่หว่า ไอ้ประยุทธ์ก็ฉลาดครับเอาข้อหา112แล้วกัน ว่าหาว่ามึงด่าในหลวง แต่จุดหนึ่งนะก็คือว่ายังไงนะ ประยุทธ์เนี่ยมันล้มแน่ๆอยู่แล้วครับพี่น้องครับคุณสังเกตดูแม้แต่สนธิลิ้มก็ด่าประยุทธ์ใช่ไหม
ฮะ
ออกมาด่าเพราะนั้นมันมีสัญญาณแล้วว่า ในเมื่อเขาใช้ขุนศึกถึงจุดหนึ่งแล้วมันเน่าแล้วนะ เขาเปลี่ยนมันกางเกงในมันเก่ามันขึ้นลาแล้วเขาก็ต้องถอดทิ้ง
ฮะ
เพราะฉะนั้นประยุทธ์ก็เหมือนกันครับ ประยุทธ์ถึงจุดหนึ่งเขาไม่ใช้ แล้วเขาจะเป็นฮีโร่ ก็เหมือนอย่างแตน
ลงแบบงามๆลงแบบสวยๆหรือเปล่าหรือยังไง
คือประยุทธ์เองมันก็อยากจะลงอ่ะ แต่ว่าตอนนี้คือกษัตริย์เนี่ยเอาตัวถูกที่สุดราคาถูกคือประยุทธ์เนี่ยมาชนด่าไปหมดเลย มาเล่นงานทั้งหมดตระกูลชินวัตรใครต่อใครนะชนหมดแล้วก็มาบีบ มาบีบพวกนปชบีบไปบีบมาเนี่ยนะ เพื่อให้ชนปัญหาตอนนี้นะครับ ที่เขาอยากให้มีก็คืออยากให้เสื้อแดงออกมาชนกับสลิ่มเพราะสลิ่มมันเยอะ
ไฟเย็นพบประชาชน
พ่อหนูสอนมาดี สอนให้รู้จักใช้เหตุผล พ่อหนูอาจไม่ใช่คนดี แต่ท่านดีในสายตาหนู
เฮ้ย
หนูมีพ่อคนเดียว
ใช่
คนอื่นไม่ใช่พ่อของหนู
ช่างแม่ง
พ่อหนูวิจารณ์ได้ ไม่เหมือนพ่อของใครบางคน
พูดถึงติดคุกเลยที่เป็นดังศาสดาผู้ดีเลิศล้ำแต่ห้ามคิดห้ามถามและห้ามวิจารณ์และผมถามว่าจะรู้ได้ไงว่าดีจริงคุณก็ไปดูข่าว
ที่เป็นดัง จะ
2 ทุ่มสิ จะรู้ได้ไงว่าดีจริง